วิตามินดีสำคัญต่อสุขภาพมากกว่าแค่การบำรุงกระดูก คนทั่วไปรู้ว่าประโยชน์ของวิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้น และช่วยฟื้นฟูร่างกายในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม แต่ยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆเกี่ยวกับวิตามินดีที่หลายคนยังไม่รู้อีกมากมาย มีงานวิจัยในต่างประเทศพบว่าวิตามินดี3ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และฟื้นฟูปอดจากการติดเชื้อไวรัสที่ระบบทางเดินหายใจ ช่วยการทำงานของระบบสังเคราะห์ฮอร์โมนในร่างกาย ช่วยเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน ปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน เสริมการรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติ และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้า แต่วิตามินดีไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นเองได้ ต้องได้รับจากอาหารในธรรมชาติ และได้รับจากแสงแดดอย่างน้อยวันละ 30 นาที แต่น่าเสียดายที่คนไทยทั้งเด็กและผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อย มีวิตามินดีในร่างกายไม่เพียงพอ เพราะการใช้ชีวิตที่ชอบหลีกเลี่ยงแสงแดด ดังนั้นอย่าปล่อยให้ร่างกายขาดวิตามินดี เพราะสิ่งที่จะตามมาก็คือ การเกิดภาวะโรคกระดูกอ่อนในเด็ก และภาวะกระดูกบางในผู้ใหญ่ได้ ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.